ช่อง Thai สาระ nae ช่อง Thai สาระ nae เรื่องเล่าจากคนโบราณจากคนโบราณ
หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นกับผู้ใหญ่บ้านกับนายห้างแล้ว เหตุการณ์ในหมู่บ้านก็เป็นปกติเรื่อยมา จนมาวันหนึ่ง ได้มีกลุ่มคนเข้ามาแอบขุดสมบัติที่อยู่ในวัดเก่า ซึ่งเขตวัดเก่าโบราณ จะอยู่ห่างจากต้นตะเคียนไม่ถึงร้อยเมตร จริงๆแล้วผมว่าต้นไม้ใหญ่ที่มีอยู่หลายต่อหลายต้น ในหมู่บ้านของผม น่าจะอยู่ในบริเวณวัดเก่าทั้งหมด เพราะแต่ละต้นมีอายุน่าจะไล่เลี่ยกัน เพราะขนาดต้นก็ไม่ต่างกันมาก แต่ต้นโพจะมีขนาดใหญ่ที่สุด และอยู่ติดกับโบสถ์เก่า ซึ่งแถวบ้านผมเรียกว่าสิมเก่า สิมเก่าจะมีลักษณะเหลือแต่ซากอิฐสูงไม่ถึงเข่า แต่คนเฒ่าคนแก่บอกว่า นี่เป็นสิมเก่า เกิดมาก็เห็นแบบนี้แล้ว ไม่รู้นานเท่าไหร่ เพราะย่าของย่าก็บอกว่า เกิดมาก็เห็นแบบนี้แล้วเหมือนกัน สิมเก่าจะอยู่ห่างจากถนน ที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาระหว่างทุ่งนากับบ้านไม่มาก วันที่เกิดเหตุ ชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ใกล้กับสิมเก่ามากที่สุดหลังหนึ่ง บอกได้ยินเสียงคนขุดดินในตอนดึก แต่ไม่มีใครกล้าออกมาดู ตื่นเช้าขึ้นมา จึงเห็นรอยขุดดินเป็นหลุมลึกประมาณเอว ตรงกลางของสิมเก่า ชาวบ้านคิดว่าน่าจะยังไม่ได้อะไรไป เพราะยังไม่ลึกมาก และอุปกรณ์การขุดจอบเสียม และย่ามของคนที่มาขโมยขุด ทิ้งกระจัดกระจายอยู่บริเวณปากหลุม เหตุการณ์ผ่านไปได้อีกสามวัน มีวัยรุ่นประจำหมู่บ้านได้ชวนกันเดินไปจีบสาวที่ต่างหมู่บ้าน สองคนนี้คือไอ้จุกกับไอ้สี เมื่อจีบสาวเสร็จก็พากันเดินกลับบ้าน กว่าจะมาถึงหมู่บ้านก็ใช้เวลานานพอสมควร เพราะต่างหมู่บ้านนั้นห่างออกไปประมาณสามโลกว่า เมื่อใกล้จะถึงหมู่บ้าน ทั้งสองจะต้องผ่านบริเวณสิมเก่า ทั้งสองก็มองเห็นแสงไฟในบริเวณวัดเก่า น่าจะอยู่ตรงสิมเก่าเลย ทั้งสองมองหน้ากัน สงสัยว่าคือแสงไฟอะไร ไอ้จุกเลยกระซิบขึ้นเบาๆว่า เราย่องไปดูไหม ว่ามันเป็นแสงไฟของใคร มาทำอะไร ไอ้สีก็พยักหน้า ทั้งสองย่องเข้าไปอย่างเงียบๆ เพราะแถวนี้แต่ก่อนข้างทางจะเป็นป่าไม้ค่อนข้างหนาทึบ เมื่อเข้าไปได้ระยะ ทั้งสองคนก็นั่งลงข้างๆพุ่มไม้หนาพุ่มหนึ่ง แล้วค่อยๆชะเง้อหน้าขึ้นไปมองว่าคืออะไร ทั้งสองเห็นผู้ชายสี่คน นั่งอยู่กลางสิมเก่า จุดเทียนเล่มใหญ่ประมาณด้ามพร้าลงพื้นหนึ่งเล่ม และชายคนที่นั่งข้างหน้าใส่ชุดหม้อห้อมสีดำ มีลูกประคำห้อยคออยู่ อายุน่าจะประมาณสี่สิบกว่าปี หน้าตาดุดัน น่าจะเป็นหมอผี กำลังนั่งท่องคาถาอยู่พึมพำพึมพำ ไม่ดังมาก ต้องเงี่ยหูฟังจึงจะได้ยิน อีกสามคนนั่งพนมมืออยู่ข้างหลัง เป็นคนหนุ่มฉกรรจ์ทั้งสามคน สักพักก็มีลมพัดมาอย่างแรง แต่แปลกเทียนที่จุดไว้ไม่ดับ แล้วชายที่ใส่ชุดหม้อห้อมก็ล้วงมือลงไปในย่าม หยิบของในย่ามขึ้นมา แล้วหว่านออกไปรอบตัว ทั้งสองมองเห็นไม่ถนัด แต่คิดว่าน่าจะเป็นทราย พอเขาหว่านทรายออกไปไม่นานก็มีเสียงร้องโหยหวน เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชาย คนแก่และเด็ก ร้องอย่างเจ็บปวดทรมาน เสียงแหลมยาวและโหยหวนมาก สักพักก็เงียบไป ไอ้จุกกับไอ้สีมองหน้ากันด้วยความวิตก นึกกลัวขึ้นมาทันที เพราะทั้งสองได้ยินเสียงร้องนั้นชัดเจน และก็รู้ทันทีว่า สี่คนนี้กำลังจะมาขโมยขุดสมบัติ ทั้งสองไม่รู้จะทำยังไง มองหน้ากันเหมือนจะปรึกษา แต่แล้วก็ได้ยินเสียงสวดมนต์อีก ทั้งคู่เลยจำเป็นต้องแอบดูต่อ เพราะยังไม่มีแผนการว่าจะทำยังไง กลัวผีก็กลัว กลัวกลุ่มคนเหล่านี้ก็กลัว เลยได้แต่นั่งทำตัวให้เงียบที่สุด สักพักทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงควบม้ามาจากทางป่าด้านหลังของกลุ่มคน เสียงม้าควบมาน่าจะไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ตัว เพราะเสียงกระทบพื้นดังสนั่นชัดเจนหลายเสียง ทั้งสองเห็นหมอผีล้วงเข้าไปในย่ามอีก หยิบเอาแส้ที่เป็นหนังมีด้ามจับม้วนไว้ออกมาบริกรรมคาถาเสกเป่า และลุกขึ้นหันหลังเดินไปทางเสียงม้าที่วิ่งมา ทั้งสองเห็นหมอผีตวัดแส้ไปมาสี่ห้าที ก็ได้ยินเสียงตุบตุบตุบ เหมือนมีอะไรตกลงมาจากที่สูง มีเสียงม้าร้องขึ้นยาวๆ แล้วก็มีเสียงร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดทรมานหลายเสียงพร้อมกัน ฟังโหยหวนไปทั่วบริเวณน่าสยดสยองยิ่ง ไอ้สีกับไอ้จุกสติแตกร้องดังพร้อมกัน แล้วก็รีบวิ่งเข้าหมู่บ้านไปทันที ชาวบ้านพากันแตกตื่นลุกขึ้นมา ไต่ถามทั้งสองว่าเกิดอะไรขึ้น กว่าจะรู้เรื่องก็ใช้เวลานานพอสมควร เพราะทั้งสองยังขวัญกระเจิงอยู่ พอรู้เรื่อง ชาวบ้านก็จุดคบใต้คบไฟไปที่สิมเก่า เมื่อไปถึงก็ปรากฏว่า ทั้งสี่คนไม่อยู่แล้ว เหลือแต่ร่องรอยของการทำพิธีกรรม ผู้ใหญ่บ้านเลยประชุมเพื่อที่จะให้ลูกบ้านที่เป็นผู้ชาย ออกเดินระวังภัยในหมู่บ้าน และเข้ายามเฝ้าสิมเก่าทุกวัน เริ่มคืนนี้เลย ชาวบ้านแบ่งหน้าที่กันเฝ้าคืนละสี่คน โดยจะหาที่เหมาะๆเพื่อหลบนอนเฝ้าสิมเก่า ชาวบ้านก็ได้บริเวณใกล้กับต้นโพใหญ่ ตรงนั้นเป็นป่าขึ้นค่อนข้างรก มีเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมต้นไม้รอบๆเป็นที่บังตาได้อย่างดี ในคืนแรกและคืนที่สอง ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ในคืนที่สาม ซึ่งเป็นเวรของกลุ่มผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านอีกสามคน คือนายดีนายวันและนายหนึ่ง ทั้งสามเดินรอบหมู่บ้านเสร็จในตอนสามทุ่ม และมาดักซุ่มตรงบริเวณที่เตรียมไว้ ทั้งสามจัดที่นั่งพิงโคนต้นไม้ที่ขึ้นอยู่แถวนั้น นั่งดูดบุหรี่คุยกันเบาๆ เพื่อฆ่าเวลา เหตุการณ์ก็เป็นปกติเรื่อยมา จนทั้งสามง่วงนอน เลยพากันเอนนอนในที่ที่เตรียมไว้ แต่ยังไม่ได้หลับ ก็ได้ยินเสียงคนเดินมาเป็นกลุ่ม ทางป่าท้ายหมู่บ้าน ทั้งสี่คนค่อยๆลุกขึ้นมาเพ่งสายตามองไปทางเสียงเดิน ก็เห็นกลุ่มชายฉกรรจ์สี่คนเดินไปที่สิมเก่า พอไปถึงทั้งสี่คนก็ปูผ้าขาวลงพื้นกลางสิม และคนที่เหมือนจะเป็นหมอผีใส่ชุดหม้อห้อมสีดำ ก็เริ่มทำพิธี ขณะที่เริ่มทำพิธี ก็มีสายลมพัดมาเย็นๆกระทบหน้าของกลุ่มผู้ใหญ่บ้าน แล้วบทสวดก็เริ่มดังขึ้นมาพอได้ยิน พลันนั้นต้นไม้รอบๆก็สั่นไหวโอนเอ็น และมีเสียงร้องโหยหวนเหมือนเจ็บปวดทุกข์ทรมานดังขึ้น แต่ไม่นานก็เงียบเสียงไป บริเวณรอบๆก็เป็นปกติเหมือนเดิม กลุ่มคนที่มาเริ่มทำการขุดหาสมบัติในสิมเก่า กลุ่มผู้ใหญ่บ้านที่ซุ่มดูอยู่ ก็ให้ตาดีย่องออกไปบอกชาวบ้าน ให้มาช่วยกันจับกลุ่มคนที่มาขุดสมบัติ เมื่อกลุ่มหมอผีขุดได้ไม่นาน ก็มีเสียงจอบกระทบของแข็งดังขึ้น พวกเขาช่วยกันเร่งมือขุด ไม่นานกลุ่มคนเหล่านั้นก็ช่วยกันยกไหโบราณขนาดใหญ่ขึ้นมา ตั้งไว้กลางสิม แล้วหนึ่งในสามก็ยกค้อนปอนขนาดเหมาะมือที่เขาเตรียมมาขึ้นมาจะทุบไห แต่ยังไม่ได้ลงมือทุบ ก็มีลมพัดมาอย่างแรง จนทั้งสี่คนเซถลาไป เพราะไม่ได้ตั้งตัว มีเสียงหัวเราะเยือกเย็นของหญิงสาวดังขึ้นสถานป่า ทั้งสี่คนมองไปรอบๆตัวด้วยความตกใจ หมอผีรีบพนมมือร่ายคาถาเสียงดัง หยิบแส้ขึ้นมาจากย่าม เสกเป่าและฟาดลงไปกลางอากาศทางสายลมที่พัดมาอย่างแรง เมื่อหมอผีฟาดแส้ลงไป สายลมยิ่งพัดแรงกว่าเดิม เสียงหัวเราะของหญิงสาวก็ยิ่งเกรี้ยวกราดขึ้น ฟังดูน่ากลัวยิ่งนัก กลุ่มของผู้ใหญ่บ้านนั่งนิ่งดูเหตุการณ์ เห็นและได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาด้วยใจระทึก หมอผีล้วงย่ามหยิบทรายเสกขึ้นมา บริกรรมคาถาเสกเป่า แล้วขว้างไปอย่างแรง ฉับพลัน ก็มีลมหมุนพัดเอากิ่งไม้ใบไม้รอบบริเวณ เข้ามาทางกลุ่มหมอผี ทำให้ปัดป้องกันเป็นพลวัน ร้องเอะอะโวยวายขึ้นด้วยความเจ็บปวด หมอผีล้วงมือลงไปหยิบมีดหมอยาวประมาณศอกเศษขึ้นมา บริกรรมคาถา แล้วฟันไปในอากาศทันที สายลมเงียบสงบลงไป หมอผีก็ยกมือขึ้นพนมร่ายคาถาอีก หมอผียังร่ายคาถาไม่จบ ป่าไม้รอบด้านก็สั่นไหว สายลมพัดรอบบริเวณอย่างรุนแรงกว่าเดิม กิ่งไม้ท่อนเท่าแขนขาแตกหัก ปลิวเคว้งหมุนลงมาตรงกลุ่มผู้มาขุดสมบัติ จนต้องกระโดดหนีไปกันอย่างชุลมุน พร้อมกันนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมาอย่างเกรี้ยวกราดวังเวง แล้วมีกลุ่มควันสีเหลืองนวลๆก่อตัวขึ้นต่อหน้ากลุ่มคนที่มาขุดสมบัติ แล้วปรากฏร่างของสตรีนางหนึ่งขึ้นในกลุ่มควันนั้น เธอใส่ชุดไทยสีทองอร่าม สบายก็เป็นสีทองแต่เข้มกว่า เธอยืนหันหลังให้กลุ่มผู้ใหญ่บ้าน หันหน้าไปทางกลุ่มหมอผี แล้วเสียงอันไพเราะน่าเกรงขามก็ดังขึ้นว่า มาข่มเหงพวกกูทำไม อยากได้นักใช่ไหม หมอผียกมีดหมอขึ้นจรดศีรษะ แล้วพุ่งเข้าหาสตรีนางนั้น หมายเสียบมีดเข้ากลางอก แต่หมอผีก็ต้องกระเด็นออกไป มีดหลุดมือปลิวหายไปในป่า เพราะว่าตอนที่หมอผีวิ่งเข้ามาหาสตรีนางนั้น มีท่อนไม้ขนาดเขื่อง ลอยมากระแทกศีรษะหมอผีจนกระเด็นหงายหลังลงไป พวกที่มาด้วยกันพากันตกใจ จะวิ่งหนี แต่ช้าไปแล้ว หินขนาดใหญ่หลายก้อน ปลิวเข้ามาพร้อมกัน กระทบศีรษะเนื้อตัวจนร้องไม่เป็นภาษา ล้มลงแน่นิ่งตามหมอผีไป แล้วบรรยากาศบริเวณนั้นก็เงียบสงบลง สตรีนางนั้นหมุนตัวกลับมาทางกลุ่มผู้ใหญ่บ้าน แสงเรืองๆที่ออกมาจากตัวของสตรีนางนั้น ทำให้ทั้งสี่คนมองเห็นสตรีนางนั้นได้อย่างชัดเจน หน้าตาของเธอสวยงามปานเทพธิดาลงมาจากสวรรค์ ทำให้ผู้ใหญ่บ้านเห็นและเผลออุทานออกมาว่า เจ้าแม่ตะเคียน แล้วนางก็ยิ้มให้ แล้วก็จางหายไป เมื่อกลุ่มชาวบ้านเข้ามาถึง ก็พากันวิ่งกรูเข้าไปในบริเวณสิมเก่า ก็พบว่ามีชายฉกรรจ์สี่คนนอนแน่นิ่งอยู่ เมื่อเข้าไปสำรวจร่างกาย ปรากฏว่ายังมีลมหายใจ เลยช่วยกันแบกหามเข้าไปในหมู่บ้านอย่างทุลักทุเล และให้กลุ่มคนอีกประมาณสิบคน เฝ้าไหที่ตั้งอยู่กลางสิม เพราะทุกคนยังไม่กล้าแตะต้องไหโบราณนั้น ในศาลาประจำหมู่บ้าน มีชาวบ้านมากมายมารุมล้อม เพื่อดูหน้าหัวขโมยขุดสมบัติ เมื่อช่วยกันปฐมพยาบาลฟื้นขึ้นมา แต่ก็พูดจาไม่รู้เรื่อง เหมือนคนเสียสติ จำอะไรไม่ได้ ชาวบ้านจึงช่วยกันจับมัดไว้ก่อน ในตอนเช้า เรื่องราวต่างๆก็ถูกถ่ายทอดจากปากของผู้ใหญ่บ้านอย่างละเอียด เพิ่มความศรัทธาในนางตะเคียนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก และยกมือขึ้นท่วมหัว ขอบคุณแม่นางตะเคียนที่ช่วยไม่ให้กลุ่มหัวขโมย ขุดเอาสมบัติหมู่บ้านไปได้ ชาวบ้านจึงปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีกับไหโบราณนี้ และจะหาทางป้องกันการมาลักลอบขุดสมบัติสิมเก่ายังไง คลิปหน้า ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า กลุ่มหมอผีจะเป็นอย่างไร และชาวบ้านจะมีแผนการป้องกันสิมเก่าอย่างไรบ้าง ปาฏิหาริย์ของเจ้าแม่ตะเคียนยังมีอีกมากมาย ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ